สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง NatthakitBikerTH กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเราสั่งของมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมสั่งมาจากร้าน RFRS Thailand นะครับผมร้านพี่เขาอยู่แถวๆเลียบด่วนนะพี่ทุกคนนะครับร้านพี่เขาอยู่แถวๆเลียบด่วนนะ เราสั่งอะไรมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสั่งอะไรมานะครับแกะกันก่อนเลย เขาก็ห่อมาดีเนาะห่อเป็นยาวๆนะครับ เกาะจากด้านนี้แล้วกัน ขออนุญาตปึ๊บ ปึ๊บ แกะออกมาแล้ว นี่ครับทุกคน มันคือ แทน เป็นของ GMA Product Series นะครับเป็นของ Nemo นะครับผม High Class Motor Part นะครับก็คือแบบว่าเป็นของที่แบบว่า ของดีแล้วนะ Air Filter Free Oxygen Flow นะครับมันก็คืออะไรมันคือกรองอากาศนั่นเองนะครับกรองอากาศที่ทำให้อากาศของเราครับไหลเข้าสู่เครื่องยนต์ได้เยอะขึ้นนะครับของอะไรของ Aerox 155 นะครับนี่ โอเค แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับนี่ อันนี้ครับช่วงน้ำท่วมนี่ผมแนะนำเลยนะอันนี้เพราะว่ามันช่วยให้ทุกคน ใช้ได้ดีขึ้นมากนะครับ จึ๊บผมว่าทุกคนคงเจอกันแหละปัญหาเนี่ย ไว้ก่อน มันคือน้ำมันเฟืองท้ายครับที่เป็นน้ำมันเฟืองท้ายเกรด synthetic เลยนะเกรดสังเคราะห์ 100% นะครับนี่ Scooter Gear Oil เป็น SAE 80W90 นะครับของยี่ห้อ X-Line นะครับเป็นรุ่น Racing ด้วยนะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรดีเพราะผมเคยใช้มาแล้วแต่ว่า ช่วงนี้มันลุยน้ำลุยฝนเยอะนะครับก็อาจจะมีน้ำมันน้ำปนได้ใช่ไหมเราก็เลยสั่งมาเปลี่ยนดีกว่านะครับ แต่จริงๆตัวเนี้ยเวลามีน้ำเข้าไปปนมันจะแยกชั้นเลยนะมันจะแยกชั้นน้ำมันกับน้ำออกเลยมันจะไม่ผสมกันไม่กลายเป็นครีมนมอ่ะ ถ้าทุกคนใช้แบบน้ำมันเฟืองท้ายยี่ห้ออื่นๆ ที่แบบว่าหลอดละ20 50 60อะไรเงี้ยน่ะเวลาน้ำมันเข้าไปผสมมันผสมรวมเลยแต่ว่าไอ้น้ำมันตัวเนี้ย มันจะแยกชั้นเลยนะที่ผมเคยเห็นที่ผมเคยใช้มานะแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันมีน้ำปนๆเข้ามาในระบบเฟืองท้ายผมก็เลยทำการซื้อมาเปลี่ยนนะครับ โอเคราคา ตอนนี้ตัวนี้มันลดอยู่เหลือประมาณ299มั้งตัวนี้ก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับ150มั้งหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละเดี๋ยวเราขึ้นราคาให้ดูอีกทีแล้วกันนะ <laughs> แต่สองอย่างเนี่ยประมาณ500มันก็ไม่ใช่150เดี๋ยวประมาณ200อ่ะ240 บาทจำได้นะไอเนี่ย299ไอเนี่ย240มันลดราคาอยู่นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าดีมากนะฮะ เดี๋ยวเราแกะอันนี้ให้ดูแล้วกันว่าหน้าตากรองมันเป็นยังไงนะครับแกะยังไงวะแกะอย่างนี้แหละนี่ไงฮะ ปึ๊บ ปึ๊บดึงออกมาข้างในมีอะไรอีกไหมไม่มีกรองบอกวางไว้ก่อน นี่ครับทุกคนกรองก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นี่เห็นไหมครับ ในเนี้ยเขา จะฉีดน้ำมันมาแล้วนิดหน่อยนะครับก็คือแบบว่าสามารถเอาอย่างเงี้ยไปใส่ได้เลยนะครับ น่าจะใส่ด้านนี้เพราะรถเราจำได้ว่ากรองมันจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ แต่ถ้าใครมีสเปรย์ที่เป็นเคลือบกรองอยู่แล้วนะครับเราก็พ่นปึ๊ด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 สักหน่อยก่อนใส่ก็จะดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็คือใส่ไปอย่างนี้ได้เลย เพราะว่ายังไงเขาก็ใส่มาแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะใส่มาน้อยนึงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนการติดตั้งกัน เดี๋ยววันนี้ขอทำคลิปติดตั้งกรองอากาศก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้ำมันเฟืองท้ายเดี๋ยว เรามาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคไปเจอกลับมาช่วงที่2ของรายการ Motor Time นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับ Aerox 155 cc ของเรานะฮะ อันนี้ก็คือสภาพลุยน้ำลุยโคลน <laughs> ลุยทุกอย่างมานะครับ ก็อาจจะสภาพเคอะๆหน่อยนะครับ กรองอากาศเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเป็นชิ้นส่วนที่ ทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนเองได้อย่างสบาย โดยมีแค่ไขควง1อันเท่านั้น มีแขกรับเชิญมา1ตัว นะเดินตุ้มตุ้ย ปล่อยมันไป แล้วมันจะมีน็อตอยู่หลายตัวเนี่ยครับ ก็ดูนะครับ จะมีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวมุมนี้ นะครับ แล้วก็ด้านหน้า2ตัว ตรงนี้ ตรงนี้ที่ผมชี้อยู่นะครับ อย่าเอาออกไม่หมด บางคน เอ๊ะ ลืม มันจะลืมตัวเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะลืมตัวเนี้ย เพราะมันอยู่ในสุด มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ นี่ตัวนี้ผมชี้ให้ดู แล้วก็ดึงกันอยู่นั่นนะ เอ๊ะ มันไม่ออกสักทีวะนะครับ อ่ะ ดังนั้นเอามันออกตัวแรกเลย จะได้ไม่ลืมนะครับ ผมขอบอกทริคนิดนึงนะครับ ว่าอย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆไข ไม่ต้องไขเร็วครับ ค่อยๆไขเลย ถามว่าทำไม หัวมันชอบรูดครับ มันเป็นเหมือนน็อตที่พลาสติก เอ้ย ไม่ใช่พลาสติก เหล็กมันจะค่อนข้างบาง นะฮะ ก็ค่อยๆรูดนะครับ เนี่ยหัวมันจะไม่ค่อยดี เราต้องค่อยๆกดแน่นๆ แล้วก็ค่อยๆบิดนะครับ ค่อยๆบิดไปเรื่อยๆ อึ๊บ อึ๊บ ออกมาอีกตัวนึงปึ๊บ กรองอากาศเนี่ย ถ้าใครเติมน้ำมันเครื่องเกิน 0.9 นะครับ คือ Aerox อะ ตั้งแต่รุ่นใหม่ยันรุ่นเก่า รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ยันรุ่นเก่าเนี่ย มันจะใช้น้ำมันเครื่องแค่ 0.9 ลิตร หรือ 900 ซีซีนะครับ บางศูนย์ หรือ บางคนบางช่างนะครับ ขี้เกียจตวง ก็จะใส่ไปเลย1ลิตร ปัญหาที่ตามมาคือ นี่ครับ มันจะมี น้ำมันเยิ้มออกมาตามขอบเนี่ย แล้วถามว่าทำไมผมไม่ตวงเหรอ อ๋อ เปล่าครับ ผมเคยไปเปลี่ยนที่ร้าน และร้านเขาใส่น้ำมันมาเลย เราก็ไม่ได้บอก แล้วเอาออกก็ลำบาก ก็เลยปล่อยไป พอปล่อยไปเป็นไงครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวคอยดูนะ พอผมเปิดกรองมาเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันพลั่วลงมาเลย มันจะมีน้ำมันที่ออกมาจากเครื่องนะครับ เป็นไอน้ำมันนะครับ ออกมาจาก ตัวเครื่องยนต์นะครับเขาเรียกระบายน้ำมัน เพราะว่าเครื่องยนต์มันไม่ต้องการไง เครื่องยนต์เขาต้องการแค่900แต่เราไปใส่1,000มันก็ เขาเลยต้องระบายออกมานะครับ หนักเป็นปัญหาให้แหวนด้วยแหวนลูกสูบก็จะทำงานหนักแล้วก็จะเสื่อมเร็วนะครับ ดังนั้นเขาให้ใส่900ก็ใส่900นะครับ อย่าไปดันทุรังใส่พันนะครับ
ไม่ต้องเผื่อ
ใช่ก็คือไม่ต้องเผื่อมันนะ หรือว่า
มันล้น
ใช่มันล้น หรือว่าไม่งั้นนะครับ ง่ายๆเลย เติม850ก็ได้ พอเติม850เนี่ยยังไงมันไม่เกินอยู่แล้วนะครับ แต่คุณก็จะบอกว่าแค่900กูยังตวงลำบากเลยเติม850ตวงลำบากครับอีก นะฮะอ่ะนี่ผมไขออกหมดแล้ว เราจะค่อยๆนะเพราะผมคิดว่ามันต้องมีน้ำมันแน่ๆเลย อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็เลื่อนออกมานะเลื่อนออกมาอย่างนี้ปึ๊บ
สไลด์นะ
สไลด์ออกมานะครับ คือพอเรา ดึงออกมานิดนึงแล้วก็สไลด์ออกนะครับ ไม่งั้นไอ้นี่หักนะครับผมบอกเลย ไอ้ตัวนี้หักนี่เรื่องใหญ่นะครับ อ่ะเนี่ยดู นี่กองนี้ใช้มาประมาณ 10,000 กิโลนะครับ คนบอกว่า 10,000 กิโลกองยังใช้ไปเถอะใช้ไป20,000ก็ได้เนี่ย10,000 โลยังดำขนาดนี้เลยให้ดูนะ นี่คือกองเดิม อันนี้คือกองแต่ง นี่เอาให้เทียบลองเทียบให้ดู นี่คือกองเดิม อันนี้คือกองแต่งนะครับ เอาออกไงก็นี่ครับ จับ แล้วดึง ปึ๊บ แสดงว่า น้ำมันมันออกมาน้อยเหมือนกัน ไม่ออกมาเยอะเห็นไหมไม่ค่อยมีคราบน้ำมันเท่าไหร่นะครับ นี่ให้ดูนะครับ ประมาณนี้ยังใสสะอาดใสกิ้งอยู่เลยนะฮะ มาเดี๋ยวเราใส่กองใหม่ของเรานะเข้าไปนะครับที่แบบ ไอ้เชี่ย ที่การติดตั้งครับ นี่ครับ นี่คือกองใหม่ดูโอ้โห สะอาดใสกิ๊กเลยนะครับนี่นะครับแล้วเราก็ ทำการใส่เข้าไปครับติดตั้ง อันนี้ผมบอกก่อนถ้าให้ใส่อย่างนี้ก่อนนะถ้าไม่อยู่ค่อยใส่อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับแต่ถ้าอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ไว้อย่างนี้เลย อยู่นะครับก็คือดันเข้าไปมันจะมีดังกึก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  ดันเข้าไปให้มันสุดๆนะครับนี่ดันเข้าไปทุกมุม อยู่ไหมอยู่ จากนั้นครับแล้วก็เอาฝาครับมาครอบ ค่อยๆดันเข้าไปปุ๊บแบบนี้ นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับหรือถ้าอีกวิธีหนึ่งผมทำอีกวิธีหนึ่งกว่าให้ทุกคนดูมันจะง่ายกว่า ก็คือ คุณวิธีการนะครับดูก่อนว่ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยจริงๆมันต้องอยู่อย่างนี้กองอ่ะมันต้องอยู่อย่างนี้ให้คุณกลับด้านมาอย่างนี้แล้วก็วางไว้ที่บนนี้ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไป มันจะง่ายกว่านะครับ นี่ไว้อย่างนี้ เห็นเนาะ จากนั้นจับมันครับ จับมันแบบนี้นะครับ นี่จับแบบนี้นะ นี่จับแบบนี้ แล้วก็ดันมันเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ขยับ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  มันก็จะเข้าล็อกของมันเองนะครับ เพราะมันเป็นหลัก มันเป็นจุดของมันอยู่แล้ว หลังจากนั้นครับ จับไว้สักมือหนึ่งนะครับ เอาน็อตสักตัวหนึ่งครับ ใส่เข้าไป แบบนี้ แล้วก็ไขเข้าไป ให้มันเป็นจุดยึดไว้ก่อน แต่ไม่ต้องไขแน่นนะ ไขแค่ ถามว่าแน่นไหมก็ขันให้แน่นเลยแหละ แล้วก็ปล่อยออกมา เนี่ย ขันเข้าไปเลย เนี่ยครับ พอแน่นปุ๊บ พอแน่นปุ๊บ แล้วก็คลายออกมา นิดหนึ่งพอ แล้วก็ไขตัวอื่นไปครับ ไขให้ครบ ไขนี่ก่อนก็ได้ นะครับ เหมือนเดิมครับ ขันเนี่ย พยายามขันทะแยงนะครับ คือเดี๋ยวพอใส่ตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะไปใส่อีกด้านหนึ่ง ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องขันแน่นครับ ปล่อยไว้แค่นี้ก่อนเลย ยังไม่ต้องแน่นนะ นี่ยังไม่ต้องแน่นนะ จากนั้นมาด้านนี้ครับ โอ้ย มันจะฝืดๆหน่อยนะครับทุกคน ต้องออกแรงกด แต่ก็ไม่ต้องไม่ใช่ว่ารีบขันนะครับ ออกแรงกดแล้วค่อยๆขันเข้าไป ยังไม่ต้องตึงมือนะครับ ปล่อยไว้ก่อน จากนั้นมาตัวด้านล่าง ด้านล่างตัวในก่อนเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะลืม เดี๋ยวจะบอก เอ๊ะ ทำไม yamaha ทำน็อตเกิน <laughs> ยังไม่ต้องตึงมือนะครับ ปล่อยไปเลย แล้วก็อีกด้านเลย ยังไม่ต้องตึงมือนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ด้านบน ชึบ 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 ตัวนี้เราขันแน่นได้เลย เพราะเดี๋ยวตัวอื่นเราจะขันแน่นแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ออกแรงดันเข้าไปนะครับ แต่ว่าไม่ต้องหมุนเร็ว ดันแล้วก็ค่อยๆหมุน จนมันตึงมือสุดๆพอแล้วพอ จากนั้นก็ขันทะแยงครับ มาลงมาด้านหน้า ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุน ดันแล้วค่อยๆหมุน ดันแล้วค่อยๆหมุนนะครับ จนมันแน่น พอแน่นปุ๊บ ไปด้านนู้นครับ ดันแล้วค่อยๆหมุนอย่างนี้นะครับ จนแน่น แล้วก็มาอย่างนี้ครับ แล้วก็มันด้านล่างนี้ครับ ดันแล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ ดันแล้วก็ค่อยๆหมุนจนมันตึงนะครับ แล้วก็มาตัวสุดท้ายตัวนี้ โอเค แน่นนะครับนี่เห็นไหมแน่นละ ก็ยากไหมไม่ยากเลยนะผมบอกแล้วนี่ครับคุณทุกคนทำได้ครับ มีแค่ไขควงอันเดียว <laughs> มีแค่ไขควงอันเดียวทุกคนก็สามารถเปลี่ยนกรองอากาศได้แล้วนะครับ จากนั้นของแต่งชิ้นนี้ครับคือกรองอากาศแต่งเนี่ยมันจะทำให้ air flow เนี่ยมันดีขึ้น air flow คืออะไรกันคือการไหลของอากาศนะครับแล้วก็กรองตัวนี้ยังเป็นกรองผ้าที่สามารถดักจับฝุ่นละอองได้ดีนะครับ ได้ดี ไม่ต่างจากกรองเดิมเลยนะครับดังนั้น ผมเลือกใช้แบรนด์นี้เพราะว่ามันค่อนข้างดีเพราะผมเคยใช้กับเจ้านู่น nmax กับ Exciter ผมมาแล้วนะครับ ก็เลยเอามาใส่กับคันนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ถ้าสนใจนะครับก็ไปสั่งซื้อกับพี่ๆเขาได้ที่ร้าน RFRS นะครับสั่งผ่านลิงก์ Lazada ก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับก็จะ ง่ายก็คุณก็มันคือติดตั้งง่ายคุณไม่ต้องไปที่ร้านก็ได้เพราะว่ามันทำง่ายครับแค่ไขควงอันเดียวคุณก็ทำได้แล้วนะครับดังนั้นก็สั่งผ่าน Lazada อะไรเอาก็ได้นะครับแต่ผมก็ได้ส่งถึงบ้านเลยวันเดียว2วันก็ถึงแล้วนะครับโอเค งั้นวันนี้เราจบกันเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง NatthakitBikerTH ไว้ด้วยนะครับโอเคครับผมกันครับผมอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมจะพูดให้ฟังก่อนเมื่อกี้นี้ผมดันใส่ไปแล้วด้วยแต่เดี๋ยวผมพูดให้ฟังก่อนว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนมาใช้กรองตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันเป็น
อย่าลืม
Air Filter Free Oxygen Flow ก็คือการไหลผ่านของอากาศได้ดี1กรองตรงนี้เป็นกรองชนิดผ้านะครับมันจะมีอีกกรองอีกแบบหนึ่งคือกรองสแตนเลสนะครับแต่กรองสแตนเลสอ่ะผมพูดตรงๆเลยผมไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่าการใช้กรองสแตนเลสอ่ะเวลาเราวิ่งผ่านฝนหรือผ่านหินกรวดเยอะๆแบบที่เขาทำถนนอ่ะ พวก เศษหินเศษทรายมันจะเข้าไปได้ง่ายนะครับแต่ว่าไอ้กรองตัวที่เป็นกรองผ้าเนี่ยมันจะยังดักกรองได้อยู่นะครับผม และที่สำคัญที่คนเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้แบบนี้กันเยอะเหมือนที่ผมทำเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะนี่คือกรองเดิมอ่ะผมเอาออกจากถุงให้ดู กรองเดิมเนี่ยมีอายุใช้งานประมาณ 10,000 ถึง 20,000 โลอ่ะแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นเนาะ กรองพวกนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราเคยใช้กันหรือกรองรถยนต์ที่แบบว่าสามารถเป่าได้กรองพวกนี้เป็นกระดาษนะครับเนี่ยคุณเห็นไหมเป็นกระดาษ คุณเอาลมเป่ามันก็ไม่ออก คุณเอาไปล้างน้ำยิ่งทำให้เละคุณนึกภาพนะครับถ้าเอากระดาษไป โดนน้ำ แล้วปล่อยให้มันแห้งโมเลกุลในกรองอ่ะมันจะยิ่งตันมันจะยิ่งทำให้อากาศไม่เข้าดังนั้นกรองพวกนี้ครับทางศูนย์บริการเขาบอกแล้วว่า ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งดังนั้นเมื่อคุณใช้ไปถึง 10,000 โลปั๊บคุณต้องเปลี่ยนออกแล้วก็ทิ้งขยะไปเลยปิ้ว นะครับ แต่ไอกรองตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาใหม่แล้วผมใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถถอดออกมาใช้น้ำยาล้างพอล้างเสร็จปั๊บตากให้แห้งพ่นน้ำมันเคลือบเข้าไปใหม่แล้วก็เอากลับมาใส่ได้อายุการใช้งานมันนับแสนกิโลเลยนะ
อันเนี้ย
ใช้ได้ยาวๆนะครับใช้ได้เป็นแสนกิโลคุ้มกว่าเยอะนะครับแถมอากาศเข้าเครื่องดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับดังนั้นอ่ะนี่คือเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็ทุกคนอาจควรจะซื้อมาเปลี่ยนเหมือนกัน <laughs> พอรถคุณดีขึ้นแล้วก็อายุการใช้งานก็เท่าเดิมนะครับเพราะมันกรองได้เหมือนมันเป็นกรองผ้ามันกรองดีนะครับ ดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับผมอ่ะโอเคแทรกแค่นี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย